สวัสดีครับ ช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญก็ เป็นคลิปผมจะทำคลิปแนะนำรีวิวเหรียญนะครับ มีทั้ง แนะนำให้เก็บแล้วก็แต่ว่าส่วนใหญ่อาจจะเป็นคลิปที่ประกาศรับซื้อนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ มีทั้ง2อย่างเลยนะครับ ก็คือทั้ง2อย่างในเหรียญเดียวก็คือรับซื้อด้วยแล้วก็แนะนำให้เก็บให้ค้นหาด้วยนะครับ ก็ หลักๆผมจะซื้อเหรียญมาขายนะครับ ผมก็จะไป มองหาเหรียญในกลุ่มนักสะสมกลุ่มซื้อขายบ้างนะครับ กลุ่มซื้อขายก็คือกลุ่มที่มีการซื้อขายเหรียญนะครับ แล้วไปเจอเหรียญเหรียญหนึ่งนะครับ น่าสนใจผมก็เลยนำข้อมูลมาฝากเพื่อนๆ FC นะครับ เป็นเหรียญเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญวันเด็กนะครับ <coughs> ถือว่าเป็นเหรียญวันเด็ก ยุคแรกๆเลยนะครับ เหรียญวันเด็กคืออะไร เหรียญวันเด็กก็คือ พอใกล้จะวันเด็กอ่ะ วันเสาร์ที่2ของเดือนมกราคมก็จะ มีงานวันเด็ก แล้วก็จะมีการจัดทำเหรียญวันเด็กออกมานะครับ แล้วก็ผมไปเห็นเหรียญรุ่นนี้มีการลงขายกันนะครับ ขายกันหลักพันเลยทีเดียวนะครับ เป็นเหรียญวันเด็กปีพ.ศ. 2525 นะครับ ก็เป็นปีค่อนข้างจะลึกนะครับ เหรียญวันเด็กเล่นกันราคาหลักพันเลยทีเดียวนะครับ เหรียญตามที่ผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือให้ดูทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลังไปพร้อมกันเลยนะครับ ก็ เนี่ยนะครับก็จะเป็นมีเขียนว่าที่ระลึกวันเด็ก 9 มกราคม 2525 นะครับ เหรียญก็เป็นตามลักษณะนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเหมือนกับเด็กเล่นนะครับ เล่นการละเล่นอะไรก็ไม่แน่ใจนะครับ <laughs> งูกินหางหรือเปล่านะครับ ก็แล้วก็มีตัวอักษรพิมพ์ว่ากองกระสาบด้านบนเป็นตราสัญลักษณ์ของนกวายุพักนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ผลิตออกจากโรงกษาปณ์จากกองกษาปณ์นะครับ ก็จะมีตราสัญลักษณ์ของนกวายุพักนะครับ ส่วนเรื่องราคานะครับ ผมรับซื้อด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าใครมีเหรียญวันเด็กปีพ.ศ. 2525 นะครับ ผมรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ 1,000 บาทนะครับ ราคารับซื้อ 1,000 ถึง 3,000 บาทนะครับ ก็ ลองมาทำคลิปรับซื้อดูนะครับ ใครมีหรือว่ามีแต่ไม่ขายก็ลองส่งรูปมาแบ่งปันกันได้นะครับ ช่องทางการติดต่อก็ติดต่อทางไลน์นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวตามนี้เลยก็ได้นะครับ Line ID Line @734GSFLF นะครับ ก็สั้นๆนะครับสำหรับคลิปนี้เหรียญวันเด็กนะครับ คลิปนี้มาแนะนำเหรียญวันเด็ก พอดีผมเห็นในกลุ่มซื้อขายเขาขายกัน หลักพันเลยทีเดียวนะครับ เป็นเหรียญวันเด็กปีพ.ศ. 2525 ตามรูปที่ผมมานำมาให้ชมเลยนะครับ ก็เป็นความรู้เป็นข้อมูลนะครับ ผมก็เพิ่งรู้นะครับว่าเหรียญวันเด็ก แพงเหมือนกันนะครับ ก็รู้แล้วก็นำมาส่งต่อนะครับ ข้อมูลให้ลองได้ค้นหากันดูนะครับ ก็ลองศึกษากันดูนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เจอกันคลิปต่อไปกับ Saranrom Coin Channel คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ